สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมากางมองครับพี่น้องกางมองห้วยเสียงหำนี่ครับพี่น้อง นี่ครับน้องนี่แหละพี่น้องมานี่ คนกับกลางไหลเลยครับคุณพี่น้องไกลๆนี่ก็เห็นคนหนึ่งครับ นั่นยันนะนั่นก็คนหนึ่งครับ ทั้งปุ่นก็มีครับพี่น้อง ปุ่นนะครับดำๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอามอง2 เส้นมากางปลาซิวอ่าวครับพี่น้อง เบิ่งกันครับหลังจาก ใส่เบ็ดแล้วมันมาตอดเบ็ดผมได้ดีผมก็เลยว่า หาแนวมาจัดการมันครับเดี๋ยวให้เบิ่งอุปกรณ์เฮา นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ2 เส้น30 ตาครับพี่น้อง ยาวประมาณ10 เมตรนี่แหละ เอามื้อนี้เฮาสิ มาลองเบิ่งกันครับว่ามันจะถือเต็มม่องบ่ <laughs> จะจังไง มันคือหลายแต่พี่น้องไปพี่น้องไปกลางกัน ไปครับพี่น้องของใหม่ประเดิมเลยครับ ครับพี่น้องใส่แล้วล่ะครับพี่น้องนี่ครับ ใส่เลาะขอบๆนี่แหละครับพี่น้องมันสี ได้พ่อหมกบ่ <laughs> เอาพี่น้องลองเบิ่งครับเพราะว่าน้องนี่คนกลางมองหลายครับปลามันสี หลึงมองบ่จักบ่หูครับแต่ว่า ลองใส่เบิ่งครับเห็นปลาซิวอ่าวมันหลายกัน เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันมื้อเช้าครับพี่น้อง ว่าสิได้พ่อหมก พ่อหยังบ่ครับพี่น้อง พ่อหมกพ่อทอดบ่ <laughs> ปลาซิวอ่าวอ่ะลองเบิ่งครับ ถ้าลุ้นกันเลยครับ นี่ครับตอนเช้าๆครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะดิ นี่ครับ มีปลาซิวอ่าวอยู่ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นะ นะครับ ขาวๆนะ เอา นี่ครับผม สิได้พ่อหมกบ่ล่ะพี่น้อง นะครับถืออยู่ ปลากระแยงก็มีพี่น้อง ปลากระแยงหน่อย หมองนี่ถือหลายครับพี่น้อง ครับถือเป็นหม่อง แต่เดี๋ยวเขาสิ กู้ขึ้นไปแล้วก็สิไป เขาเอิ่นไปปลดทึ่งๆครับ น้ำมันเลิกครับหม่องนี้ นะครับผมกู้มองกัน ปลาหน่อยหลายครับผม ครับผมปลาหน่อย ปลา ครับผม เต็มเลยครับ เต็มเลย นี่ครับพี่น้อง ผลงาน เต็มเลยครับพี่น้อง พู้นน่ะ นี่ครับ เต็ม มีปลากระแยง ปลาสบทง ปลากล้วยครับผม แล้วก็ปลาซิวอ่าว ปลาขาว นี่ครับพี่น้อง กะมื้อนี้กะ นี่ครับ ได้หลายปานนี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปปลดเฮือนครับพี่น้อง มันสิบ่แล้วง่าย <laughs> นี่ครับ พู้นน่ะ เต็มเลยครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มาใส่ปลาซิว ปลาขาว ปลากระแยง ปลาน้อยๆครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นมันหลายครับพี่น้อง ก็มาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมคลิปต่อไปสิมีหยังก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ